เสี่ยโบ๊ท พราวฟ้า อวดภาพพรีเวดดิ้งสุดหวาน เผยฤกษ์แต่ง 29 มกราปีหน้า แฟนๆ แห่ยินดีเพียบ หลังจากก่อนหน้านี้ เสี่ยโบ๊ท ณัฐเดช โปรโมเตอร์หนุ่มไฟแรงแห่งค่ายมวยดัง ได้ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงาน นักแสดงสาวพราวฟ้า การันสิดา ตั้งแต่เมื่อวันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมา ล่าสุดเสี่ยโบ๊ทได้ออกมาอวดภาพพรีเวดดิ้งสุดหวานที่ถ่ายคู่กับว่าที่เจ้าสาวลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมเขียนแคปชั่นอัปเดตงานวิวาห์ไว้ว่า 29 มกราผมจะไม่สนแล้วนะครับ รักเด็กจังเลย ท่ามกลางเพื่อนพ้องน้องพี่คนในวงการบันเทิง และแฟนๆ เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย